สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อ่าฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศา
ค่ะ
สตร์ <laughs> วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กรกฎ
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะเรามาดูกัน
มาเลยค่ะน้องปู ปูจ๋าเราจะบอกว่าตอนนี้นะปูน่ะเรารู้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนพันธุเป็นเดือนพันธุที่ปูเองอาจจะมีจุกจิกเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น
มีเรื่องต้องจัดการแล้วเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้น
ใหญ่ๆใช่ไงแล้วมิหนำซ้ำดาวเสาร์เนี่ยนะเล็งลัคนากับดาวเกตแล้วมีพฤหัสมาเบรกกลางพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนอลิด้วยเหมือนตัวเขาตอนนี้ต้องแก้ปัญหาหลายอย่างเหมือนมันมีเรื่องปะทะมีแรงอะไรเข้ามาไม่รู้อึดอัดมากแต่เราบอกเลยว่า
ค่ะ เหมือนเขาเป็นตัวกลางแล้วแบบว่าต้องจัดการโน่นจัดการนี่ของคนนั้นคนนี้คนนู้น
ใช่เหมือน แต่เราจะบอกว่าปูใจเย็นๆปูใจเย็นๆปูไม่ต้องคิดมากแล้วเขาเป็นดาวจันทร์ไงเขาก็จะนู่นนี่นั่นตลอดเวลาไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะเดี๋ยวเราจะบอกแล้วที่สำคัญนะคนที่เป็นดาวจันทร์ต้องมีสิ่งนี้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ช่วยได้เดี๋ยวเราจะบอกว่าเป็นยังไง
ค่ะ คิดเยอะคิดเยอะ
เรามาเริ่มกันในวันที่3ตุลา
ค่ะ
3ตุลาดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะ ดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็พันธุเข้ามาที่ปุตะเรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่วุ่นวายเริ่มคลี่คลายแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วแต่มันอาจจะมีดาวเสาร์ที่เล็งลักมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่มีความรู้สึกว่าที่ทำงานน่ะจับ
มันอาจจะไม่ราบรื่นมากมายอะไรเงี้ย
แล้วมันอาจจะมีเรื่องทำให้คุณอาจจะต้องมีด่างพร้อยนิดหน่อยในเรื่องของชื่อเสียงแต่ช่างมันเถอะถ้ามันไม่ใช่ความจริงอะไรเดี๋ยวมันจะหายไปเองเดี๋ยวมันจะจางไปเองเดี๋ยวมันจะลบออกไปเองคุณไม่ต้องทำอะไรเลย
มีข้อจำกัดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องไปเผชิญ
ตอนนี้อาจารย์เนี่ยหนูโดนใส่ร้ายโดนอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกใจเย็นๆไม่เป็นไรใจเย็นๆเราทำดีที่สุดแล้วเราไอ้นี่ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจังหวะเนี้ยดาวศุกร์เดินเข้าปุตะปุ๊บเรื่องคลี่คลายแต่ชื่อเสียงหรืออะไรมันอาจจะยังไม่ได้คืนมาทีเดียวมันจะค่อยๆดีขึ้นให้คุณเย็นๆเข้าไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วพอมาวันที่18ตุลา
ค่ะ
ดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ อาทิตย์เนี่ยนะเขาเป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณ
ค่ะ
เจ้าเรือนการเงินเดินเข้าพันธุฉันจะต้องเสียเงินไปกับอะไรเนี่ย
เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่เรื่องแต่งบ้าน
ห้อง แล้วบางคนมีเรื่องขายด้วยคุณอ้อยเพราะว่าพันธุเนี่ยไปอยู่ปุตะอาจจะมีการเจรจาต่อรองการซื้อการขายการขยับขยายอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือมันดีกับเราแต่ที่รู้ๆคือมันทำให้เราแก้ปัญหาได้ที่รู้ๆก็คือตัวคุณเองตอนนี้ทำยังไงต้องมีสติอย่างเดียวเพราะว่าดาวเกตที่ทับลัคนาเนี่ยทำให้ตัวคุณเริ่มรู้สึกว่ามันสติไม่ได้อยู่กับตัวอาจารย์คืออยากจะให้มันปลดปล่อยอยากจะนู่นจะนี่จะนั่นเลย
ค่ะ มันหนักหัวตอนเนี้ยเรื่องมีแต่เรื่องใหญ่ๆ
นี่แหละเราถึงบอกว่าใจเย็นๆล่มๆเข้าไว้แป๊บเดียวนะแล้วพอมาวันที่21ตุลา
ค่ะ ค่ะ
ดาวอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุสัมพันธ์การงานคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะเราบอกเลยนะตอนนี้เจ้าของกิจการการงานเริ่มกระเตื้อง
ค่ะ
21ตุลาไอ้ที่เงียบๆมาตั้งแต่1ตุลาถามว่าดีเมื่อไหร่21ตุลา
ขยับขยายโอ้โหน่าดีน่าดูเลย
ดีน่าดูเลยคือเริ่มจังหวะดีและ21ตุลาไม่เงียบแล้วร้านค้าร้านขายร้านอะไรเริ่มดีขึ้นจังหวะเริ่มไปได้เรื่อยๆคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างหรืออะไรมีบ้างจิตเล็กน้อยที่ทำงานจะมีจุกจิกนู่นนี่นั่นแต่การงานคุณจะเริ่มดีขึ้น21ตุลา
ค่ะ
นะคะ แล้วพอมาวันที่30ตุลา ดาวพุธ
จ้า
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วดาวเกตออกแล้วค่ะคุณขา
ค่ะ
ดาวเกตออกปุ๊บคุณสว่างเลยเห็นไหมคุณเริ่มมีความเป็นตัวตนของคุณชัดเจนมากขึ้นไม่มีอะไรมาครอบงำ
อ่าฮะ
ไม่มีสิ่งไม่ดีไม่มีความร้อนอกร้อนใจแล้วเกตออกไปแล้วคุณรู้สึกร่างกายสบายขึ้นร่างกายสดใสขึ้น
สิ่งที่เคยต้องทำเคยต้องคิดต้องตัดสินใจเคยจัดการมันราบรื่นมันเริ่มเห็นผล
ใช่ สติเริ่มมา
มันเริ่มโอเค สติเริ่มมา
สติเริ่มมาเริ่มมีนะสติมีปัญญาเกิดเนี่ยจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่การงานไปได้ดีอีกต่างหากทำให้การเงินเป็นยังไงการเงินก็ดีสิเพราะไปอยู่รวมกับดาวสาชะ1-4เนี่ยไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะ
อือฮึ ค่ะ
มันทำให้ตัวคุณเองพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเพราะฉะนั้นพอดาวเกตออกปุ๊บปลายเดือนคุณเริ่มมีสติในการเจรจามากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาคนจะเจรจาอะไรก็แล้วแต่พยายามผลักดันไปช่วงปลายเดือนแล้วค่อยไปเจรจาเลื่อนได้เลื่อนไปก่อนเพราะฉะนั้นตอนดาวเกตอยู่คุณอาจจะพูดอะไรผิดพลาดหรือแบบสติมันไม่อยู่ไง
<laughs> งั้นต้องเสริม
ก็นี่ไง
เดี๋ยวเสริมเดี๋ยวต้องดูซิต้องบอ
เดี๋ยวจะเสริ
กละ
มเพราะว่าอะไรเพราะ31ตุลาเนี่ยนะดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้วเป็นมหาจักรคือดาวศุกร์เนี่ยนะเราจะบอกว่าดาวศุกร์เป็นดาวลาภะของคุณเป็นดาวลาภผลเป็นดาวการเงินเป็นดาวความรักเป็นดาวที่มันเกี่ยวกับสัมพันธ์ของรายได้
อะไรก็ตามที่เป็นความสุขของคุณพูดอย่างง่ายๆหรืออย่างนี้เลย
ใช่ แล้วตอนนี้เข้าอริพอเข้าอริมันต้องมีความพยายามมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราต้องทำแล้วมันเป็นมหาจักรเนี่ย
คือสุขถ้าเกิดอ่อนกำลังเนี้ยเราก็ต้องเสริมกำลังให้สุขของคุณ สุขของคุณจะได้มีกำลังในเรื่องที่มีผลกับหัวใจของคุณ
แล้วเราจะบอกว่าเขาเป็นดาวจันทร์แล้วตอนนี้เสาร์วันเล็งรักมันเพราะเสาร์วันเล็งรักใครเนี่ยมันมีเรื่องอะไรโทษทุกข์มันมีเรื่องการเสียชื่อเสียงอาจจะมีคดีความแต่ไม่ใช่ทุกคนอาจจะมีในเรื่องของความร้อนอกร้อนใจอาจจะมีในเรื่องของแบบสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเป็นเรา
อ่า อ่าฮะ คือมันจะต้องมีเรื่องให้เราไม่สบายใจ
ใช่อืม
ตัวนี้จะทำให้คุณมีความสุขมีความสบายใจในทั้งทางร่างกายและจิตใจมากขึ้นเพราะว่าเขา มีความสามารถในการปรับสมดุลให้คุณได้
อืม
เขาจะมีคลื่นพลังงานจากธรรมชาติที่จะมามีปฏิกิริยากับสนามแม่เหล็กในร่างกายของคุณ
อืม
เพื่อไปช่วยปรับในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองความสุขความสงบแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามได้ด้วย
ถ้าเราเหมือนกับว่าทำถูกวิธีนะเขาก็จะช่วยขับไล่สิ่งไม่ดี
นะฮะ เพราะเขามีพลังงานตรงนี้ไง
อืม
คือไอ้ที่ไม่ถูก เขารับพลังงานเราได้ด้วยนะคือหินบำบัดเนี่ยหินพวกอัญมณีต่างๆเนี่ยเขาจะมีหน้าที่2อย่างถ้าเกิดคนที่ช่วยช่วงที่ดวงไม่ดีมากๆหรืออะไรนี่นะ มันหนักเลยนะ
อืม
เหมือนเขารับ
รับความไม่ดีรับเคราะห์อืม
เคราะห์แทนเราใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันถึงจะต้องมีการชาร์จพลังงานจะต้องมี ขับไอพลังงานพิษที่เขาไปเจอมาหรือว่าเวลาเราใส่แล้วแบบเจอเราก็ต้องล้างออกเพราะว่าเขาไปรับพลังงานดึงดูดพลังงานมาด้วย
อืม อืม
มันจะเป็นคลื่นพลังงานที่300กว่า ไอเขาเรียกว่าอะไรเฮิร์ตแล้วตัวนี้มันจะทำให้คุณไม่ก้าวร้าวไม่
อืม
emotional คุณจะรู้สึกแบบสบายสบายสงบแบบนั้นเลย
แล้วอันเนี้ยคือคุณอ้อยอ่ะเขาได้ใช้มากับตัวเองเพราะเมื่อก่อนคือคุณอ้อยบอกตรงว่าเห็นแบบนี้นะเป็นคนใจร้อนสติไม่อยู่กับตัวทำอะไรก็แล้วแต่เหมือน
ค่ะ ใจร้อน คือไม่พอใจนี่คือแบบ
อ่า
วีนเลย
จะไม่ใช่แบบนี้เลยลุกคนละอย่างเลยแต่ทุกวันนี้คือเหมือนกับได้คุยอ่ะได้คุยได้ทดลองได้อะไรแล้วก็เลยมาแชร์กันพอมาแชร์กันปุ๊บพิมเองเป็นคนทำงานหลายอย่างพอทำงานหลายอย่างปุ๊บเราได้คุยกับเขาว่าเฮ้ยฉันอยากได้งานตัวนี้ว่ะถ้าฉันได้มาเนี่ยมันคือปีหน้าคือฉันมันแบบว่าอันนี้มากเลยนะเบสมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันได้อ่ะพอฉันได้ปุ๊บคุณอ้อยลองดูเนี่ยลองดูก็ถึงได้มีตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะ
นะคะ
อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่ามันเยอะมากมันจะต้องเป็น DNA ของคุณเลยนะคะ เข้าไปดูในรายละเอียดตามนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะติดต่อไม่เป็นคุณอ้อยแอดเอิร์ด
คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ค่ะเดี๋ยวเราจะติดต่อท่านไปเองค่ะ
อื ม ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ